สวัสดีค่ะ ทำจ้าสวยๆจ้าสวยๆก้มด้วยก้มด้วยสวย <laughs> ป่ะ ไปหาใคร ฮะ
งูกัด
อะไรนะ
งูไก่
อ๋ออย่ายุ่งกันไงแม่ฉีดสเปรย์ให้แล้วไง แม่ฉีดสเปรย์ให้เมื่อกี้ไงคะ เอาไหนเร็ว อลิสมาแล้วค่ะ น้องอุ้งอิงกับมาหอดแล้วค่ะ เออ ไปหาพี่ ฮะ เรียกเร็วเรียกเร็ว แดนเซอร์หน่อย <laughs> หมานคักอลิสหน่อยเมื่อคืนค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งแน่เนาะค่ะ ช้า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 ๆแม่เดินไม่ทันแล้ว พี่อิงอยู่ไหน พี่อิงอยู่ไหน เราอยู่สุรินทร์นะคะ นนอำเภอนนนารายณ์ อลิส ไม่จับลูก ไม่เอา นู่นใครเรียก สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว จ้าสวยเร็ว จ้าสวยลุงชัยเร็ว สวัสดีค่ะ ทำดีๆสิลูก ไปหนูไปจับบ๊อบบ๊อบศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่ได้ลูก เดี๋ยวบ๊อบบ๊อบกัด โอ้เดี๋ยวบ๊อบบ๊อบกัดพ่อสวัสดีค่ะ จ้าลุงเร็ว จ้าสวยๆลูกทำสวยๆ ก้มก้มสวยๆ สวัสดีค่ะ โอ้ยเนาะ ทำสวยๆดิสวัสดีค่ะ แบบนี้นี่ สองมือแม่ถือโทรศัพท์อยู่ แม่ถือโทรศัพท์อยู่ไง แม่ทำได้มือเดียว มาน้อยนี่ อืม พี่หมอสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ใส่เสื้อสร้าง
<laughs> จับเองเออ เออ นี่น้องก็สิไป ขายบัตรนะคะ ระวังเปื้อนเด้ออุ๋งอิงรองเท้าอลิสเปื้อน
รองเท้า
<laughs> แม่นรองเท้าเปื้อนขี้ตม
สั่งมา
อลิสเดินเอานะลูกนะ รองเท้าเปื้อน อืม รองเท้าเปื้อน
ผมดกด้วยนี่
<laughs> มาแล้วพี่หมอนเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว การเบรก โอ้ มีตำรวจด้วย มีพี่ตำรวจด้วยอยู่ข้างหน้า
เนี่ย ไปไปไปเข้าของไหนอย่าไปอยู่นี่เถอะไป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  โอ้ย บอบอบอเข้าทั้งหลัง เข้าทั้งหลังโอ้ยตายตายตาย
ความเรียบร้อย
โอ้ย
เต็มแล้ว เต็มเลย มีตำรวจ
ไปไปไปเข้าข้างหลังอันตรายทั้งนั้น พาแม่บีมาหาผู้บ่าวตำรวจเห็นไหม อันตรายที่สุด
สวัสดีค่ะ นั่นมันรู้จักเขาเห็นไหม
ครับสวัสดีครับ นะ
อยากให้เขาออกมาอยากให้ผู้ว่าตำรวจ
มีแต่ผู้บ่าวตำรวจรอๆเนาะ
ไม่ได้ว่าตำรวจมาขับมาตำรวจเลยเนาะ
นั่น
เจ้าตำรวจออกไป
นั่นแหละ คนละคนท้ายถูกแล้วไปท้ายตำรวจคนละคน เมื่อกี้แหละ
นี่เราตำรวจไม่ได้ครับนี่
โดดครอบมาที่ไหน
ไม่ไงฝากเด็กน้อยถ่ายก็ได้ ไปนี่ ไปถ่ายทางคุณ
ได้ละพ่อสวัสดีครับ
พี่หมอถ่ายรูปหน่อย ขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
อลิสลงมาเร็วอลิสลงมาลูก พี่หมอนอลิสลงไหม
อันนี้ เรียบร้อยค่ะ น้องก็อยากถ่ายหน่อยค่ะ ไปยังยัง
เออ เนี่ยเนี่ยตำรวจของแท้
สวัสดีค่ะ
ตำรวจแท้ตำรวจปลอมนี่
ตำรวจปลอมครับ
เออคืออยู่
ไปกินกินน้ำกินทุเรียนป่ะ
อยากกินข้าเอิกเลย
สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
จ้าเพียวก่อนจ้าแท็กแท็กแท็ก
บอกเร็วพี่หมอนพามาดูพี่ตำรวจเร็ว
พี่ตำรวจรอ
ขอโทษค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่
พามาดูพี่ตำรวจรอ
บ้านระเวียงประวัติศาสตร์ อำเภอโนนนารายณ์
อันนี้เป็นลูกพี่หมอนแป๊บนึงนะลูก
ค่ะ ผู้ยังจู่โจมมาก
น้องตกใจ
พักเนาะพักเนาะพักไม่บีมาอย่างเข้าไปทางไหน
คนไหนหล่ออลิสอลิสคนไหนหล่อ ชี้เลย
มีไหมลูก
ไหนไหนพี่คนไหนหล่อชี้เลยชี้เลย
ชี้เร็ว
ไหนพี่คนไหน ไหนพี่คนไหน
อลิสก็ตกใจเพราะอลิส <laughs> เยอะมากเลย
อลิสก็ตกใจคือกัน
หล่อสู้พ่อไหมลูก
ไม่
ไม่เอ้ย
พ่อจ้างเท่าไหร่เนี่ย
เออพ่อจ้างเท่าไหร่
พ่อหรือคนขับรถ
ฮะ
พ่อหรือคนขับรถ
<laughs> อะไรนะ
คิดถึงอลิสจังเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย
เออ
แล้วครูอยากถ่าย
คุณครูเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเออ
นี่แหละตัวจริงเสียงจริงนี่
เออ อยากกลับไปเรียนหนังสืออีกใช่ไหมบัดนี้เชิญครับคุณครูครับ นี่ได้ไหมเนาะ เออ
ก็ได้อยากถ่ายน้ำพันโอ้ พญานาค
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ